อธิบดีกรมพลศึกษานะคะก็ได้มีการเปิดการประกวดศิลปะการแสดงพื้นบ้านมโนราค่ะ อธิบดีกรมพลศึกษาเปิดการประกวดศิลปะการแสดงพื้นบ้านมโนราในงานมหกรรมภูมิปัญญา นันทนาการท้องถิ่นภาคใต้ มโนราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบชิงชนะเลิศ สร้างการรับรู้แก่เด็กและเยาวชน เห็นคุณค่าของกิจกรรมนันทนาการ และภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่โรงสีแดงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ดรนิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์ อธิบดีกรมพลศึกษา เดินทางมาเป็นประธานเปิดการประกวดศิลปะการแสดงพื้นบ้านมโนรา ในงานมหกรรมภูมิปัญญานันทนาการท้องถิ่นภาคใต้ มโนราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบชิงชนะเลิศ พร้อมด้วยคณะร่วมในพิธีเปิดด้วยการบรรเลงปี่อย่างไพเราะ โดยนายควรทวนยก ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงหรือดนตรีพื้นบ้าน ในฐานะคณะกรรมการ
ด้านอธิบดีกรมพลศึกษาก็กล่าวนะคะว่ารัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ในทุกมิติค่ะ โดยมีนโยบายใช้กิจกรรมนันทนาการในการเสริมสร้างสุขภาวะ พัฒนาทักษะสู่ความเป็นเลิศ และเป็นอาชีพในระดับนานาชาติ จึงได้มีการกำหนดให้เป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ของชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมดนตรีและศิลปะการแสดงพื้นบ้าน เป็นการแสดงอัตลักษณ์อย่างทรงคุณค่า อันเป็นการดึงดูดความสนใจให้ประชาชนได้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นภาคใต้อย่างมโนราที่ได้มีการขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ในการที่จะอนุรักษ์สืบสานให้คงอยู่ตลอดไปค่ะ